เงิน
มาแล้วครับวัดใหม่ประชาสรรค์ครับผมท่านเชี่ยวชาญ
อืม อ่า
สิริศักดิ์เสนาครับมื้อนี้มายังครับท่านเชี่ยวชาญ
มื้อนี้มาเบิ่งหลังจากที่น้ำลดลงพอให้หายชื่นใจเพราะว่าตอนที่เฮามาเรือคันนี้พุ่นน่ะมาหา อันหลวงพ่อเฮาโอ้โหอยู่นั่งอยู่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
3 เมตร <laughs> ครับมื้อนี้
ไอ้ตัวที่เสียหาย
ครับผมมาเบิ่งสภาพ
ตัวนี้เสียหายมากคือตัวนี้
เสียหายมาก นี่
ฮะ ที่เป็นอย่างนี้คือมันยกไม่ได้มันหนักก็ท่าน
มันสุด อ๋อมันหนัก
เมื่อเช้าเนี่ยให้รถเครนมาโอ้รถไอ้ไฟฟ้ารถไฟฟ้าของเทศบาลมา
อืม
เขาก็ยกไม่ได้เพราะมันติดหลังคาเห็นไหม
ไม่ได้เนาะ
มันทรุดลงไปเลย ว่าจะยกขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่กล้า ไอ้ มันเป็นปูน จริงไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ มันหนักเลย
อืม
แล้วทีนี้ตรงที่จะเหยียบ ก็กลัวมันจะลงไงท่านกลัวมันจะลงไปมันก็เลยเสียอย่างนี้ก็เลยวางไว้อย่างนี้เหมือนเรา
มันลงไป
สงสารพระก็สงสารพระจะเลยบอกว่าต้องรื้อหลังคาตัวนี้ก่อน
อืม อืม
นะพอดีอาตมาก็ติดอยู่ช่วงนี้ ตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามหาลัย นะอันนี้คือได้เห็นมาไปดูที่โรงครัวก่อนแล้วค่อยๆขึ้น
อืม ครับ
นะตอนนี้เละหน่อยอย่าไปเหยียบอะไรกัน ให้ช่างกำลังให้ช่างมาลูกเดนทำไม่ทันมันไม่ไหว
มันไม่ไหวเนาะ
ก็เลยให้จ้างช่างเข้ามาช่วย
อืม
นี่เชิญท่าน
โอ
ระวังนะ
้
ผนังนี้มันทรุดด้วย
อืม
คานก็ทรุดลงไปผนังมันร้าวหมดเลย
ละ
ร้าวแล้วมันแตกมากมากกว่าตัวนี้อีกนี่
อืม
มากกว่านี้ก็เลยต้องทำใหม่ ให้ช่างเขามาทำ
ตั้งเบิด เทข้านใหม่เฮ็ดใหม่
ใช่เราไม่ทันเลยเราทำไม่ทัน
อืม
ก็เลยให้ช่างมาทำ จ้างช่างมาทำเลย ก็ไปซื้อปูนมานี่แหละเพื่อจะก่อพวกนี้ นะตอนนี้แช่น้ำ
ผมไม่ได้ดูแล้วใช้ไม่ได้แล้วเนาะ
นั่นแหละ
น่าจะออกแล้ว
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันถึงแม้เราจะเปลี่ยนอะไรก็โอเคแต่ว่าไอ้ตัวมันหมุนเนี่ย
ตัว <laughs> แต่ข้างบน
เขาเรียกเฟืองมันใช่ไหมตัวเฟืองมันนะ มันต้องเอาไปแช่น้ำมัน
มันแช่น้ำ
ถ้าเราจะใช้ คือเอาออกมาล้างแล้วแช่น้ำมันไว้แล้ว เป็นน่าจะเป็นอาทิตย์ถึงจะใช้ได้อาตมาก็เลยบอกว่า เราก็จำใจทิ้งมันไปเถอะ <laughs> ถ้างั้นก็ไม่ได้ใหม่สักที
<laughs>
<laughs> นะ ตอนนี้ก็กำลังทาสี เนี่ย
อ่า
คือสภาพทาสีมา
ทาสีใหม่แล้วนะทาสีใหม่แล้ว
อันนี้เป็นหอฉันบ่ครับ
ตอนนี้เป็นเขาเรียกหอฉัน
อ๋อ
ให้ลูกเณรทาเอง ซื้อสีมาแล้วก็ทาเอง
อืม
นะนี่ตัวนี้เป็นหอฉัน เปื้อนมากเลยนะครับนี่โอ้
อืม
นี่คือได้เห็นสภาพจริงๆประตูม้วนทั้งหมดนี่น่าจะถอดนี้ไปหมดเลยท่าน น่าจะพังหมด
มันแช่น้ำมันอยู่โดนน้ำแช่สนิมขึ้นแน่
เพราะว่ามัน เขาเรียกเฟืองมันน่ะ
เออ
แล้วพวกไฟ นี่ก็โอเคเหมือนกันเลยเห็นไหม
โอ
นี่ไม่ติดเลย
้ ฟังนะ
เราก็ค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนเล็กเปลี่ยนน้อย
ก็บอกพระอาจารย์
ดัน
ดันนั่นแป้น
แป้นบางตัวเนี่ย
ร้อยไป
บางตัวก็อันนี้
อันนี้คือทาสีแล้ว
อันนี้ทาสีใหม่แล้วแต่ห้องนี้
อันนี้เป็นห้องน้องเม่นบ่ครับ
ยังมี ใช่อันนี้ยังเป็นเครื่องอยู่ว่าจะรื้อหรือไม่รื้อในห้องนี้ ก็
อืม
เลยปล่อยไว้แต่ว่าพวกนี้ทาแล้ว เหลือกับข้างใน นี่ข้างในเพิ่งนี่ลูกเนนกำลัง้ให้สีลงพื้นก่อน
โอ เออ
เพิ่งยิงเสร็จวันนี้ ทุกห้องเปลี่ยนหมดเลยเป็นสมาร์ทบอร์ดหมดเลย นะทุกห้องจะเป็นสมาร์ทบอร์ดหมดเลย นี่คือรอยน้ำที่มันถึง
โอ้ย
นะฮะนี่รอยน้ำ เพราะนั้นลดลงหมดเลย ส่วนประตูหน้าต่างค่อยมาบ้ากันทีหลัง ให้อันนี้ก่อนนี่ความเสียหายก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังไม่ต้องพูดเลยนะท่าน
เออโอ้ย
<laughs> ด้านหลังไม่ต้องพูดเลย นะ
เออโอ้
ตอนด้านหลังแต่ถ้าเราใช้สีก็จะใช้งบเยอะพอสมควร อาตมาก็ไปซื้อมาส่วนหนึ่งเพื่อจะให้เสร็จ
ครับ
ทุกห้องก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือน้ำมันดันไป
อืม
ยังไม่ได้ไปตามหา นี่ ยมอยู่ในน้ำหมดเลย
อืม
ก็ต้องลงสีใหม่
อืม
ตัวนี้ก็ต้องลงสีใหม่เห็นไหมไอ้ตัวนี้เราก็ต้องลงสีใหม่
อืม เออต้องลงสีใหม่ละ
เพราะว่า มันแช่อยู่ในน้ำนาน นะ
อ๋อ
ตู้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น ไม้อัด มันก็พังหมดเลย
มันกันน้ำบ่ครับอาจารย์หลวงพ่อ
ใช่นั่นแหละ
อืม
หมดเลยตัวนี้มันเป็นนี่มันเป็นยิบซ้ำอ่ะ
อืมอืม
มันก็ต้องถอดทิ้ง มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะ มันก็ต้องถอดทิ้งแต่ตอนนี้คือตัวไหนมันเอาเข้ามาก่อนได้ก็ต้องเอาเข้ามานะ แล้วที่เสียดายของอาตมาที่เสียดายนะท่านนี่ ดูดิ
โอ้
ของโบราณเนี่ยอาตมาเสียดายมากเลย
โอ้ยเนาะ
ที่มันเป็นอย่างนี้ก็คิดไม่คิดว่ามันจะถึง
อืม
แต่พอน้ำมามันเอาไปไม่ได้มันเลยไปแล้วนุ่น
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยท่านจริงๆแล้วมันมีตัวนี่ปิดด้วยนะ
ปิด
เสียดายมากนี่ นะเพราะมันเป็น อันนี้หลวงพี่ใส่รองเท้าเนี่ยได้หลวงพี่ เห็นไหมท่าน มันเป็นยิบซ้ำไง
โอ้ยนี่ไงมันพังหมดเลยเนี่ย
นี่ยิบซ้ำไง
เออ
นี่เห็นไหมยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ
มันออกหมดเลย มันต้องเป็นสมาร์ทบอร์ดทีนี้
อืมต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว
ใช่มันต้องเป็นสมาร์ทบอร์ด
เออมันพออันนี้มายิงได้อยู่
มันไม่เป็นไรเพราะว่ามันเราเอาสมาร์ทบอร์ดมายิงได้
เออยิงได้อยู่ โอ้ยบูรณาการใหญ่ได้เลย
เยอะเลย <laughs> ถ้าได้บอกว่าเยอะเลย
อ่ะ ต้องหาละต้องหามาละเอามาเศร้า
ละ ซอยหลวงพ่อเฮา
เอา